รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ไม่แต่ได้ยินว่าจริงๆบ้านนี้เนี่ยไม่ได้อยู่แค่สองคน
ลูกชายเหรอ
เออซุกลูก
อันนี้พี่ได้มาจากไหน
โอ้จะไปดูขนหน้าอกเกรซ
แล้วแบบนี้เอาไหม
โอ้ย
เอาไหม
เธอเป็นผู้ไม่ใช่ ฉันถือขนาดฉันเป็นกระเทยว่าหิวแล้วฉันยกมือไหว้เป็นผู้หญิงยุคใหม่รุ่นเดินไปขอดูขนหน้าอกผู้ชาย
ช่วงลัดเลาะรอบบ้านสนับสนุนโดย
All New เอ็ม จี ห้า
นี่แขกรับเชิญเราวันนี้เนี่ยนะคุณเขาเป็นแบบเหมือนนักท่องเที่ยวนักเดินทาง
ใช่
เขาชอบไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆขึ้นเขาลงห้วย เออเราไปกับเขามาหลายที
เราเคยไปกับเขามาหลายที
นี่ฉันว่าถ้าไม่โควิดเนี่ยเขาต้องมีอีกหลายทริปใช่ไหม
จริงแต่พูดถึงขึ้นเขาลงห้วยคุณโอ
ค่ะ
อยากจะไปช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวไงถูกปะ
อืม
เราควรจะไปเหนือคุณว่าไง
เออก็
ดีไหม
ดีนะ
เฮ้ยโอ้ยเบรกกระชั้นชิดมากข้างหน้าเนี่ย
ดีนะที่แบบเราไม่ได้ใกล้เขามากอะไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหด้านหลังนี้มาชนเราแน่เลยเนาะ
โอ้ยแต่ไม่ต้องห่วงคุณโอ เอ็ม จี ห้า คันนี้เขามีระบบช่วยส่งสัญญาณเตือนไปที่ไฟท้ายด้านหลังให้รถข้างหลังเนี่ยเขาเห็นว่าเราเบรกกระทันหัน
โอ้ยดีอะคืออย่างนี้ก็ดีนะเพราะว่า save ทั้งคันเราแล้วก็คันหลังด้วย
ใช่
โอ้ยตายแล้วตกใจ
ตกใจเนาะ
โอ้
เราจะบอกว่าถ้ายิ่งขับไปต่างจังหวัดทางไกลๆนะคือสบายมากไม่ต้องห่วง
อืม
เออ ว่าแต่คุณคิดได้ยังว่าคุณจะไปที่ที่ไหนดีขึ้นเหนือไหมไปเหนือเนาะ
ไปไหนก็ได้ค่ะแต่ว่าคุณต้องมารับเดียนนะ
ได้เลย
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเข้าบ้านเราสวัสดีคุณผู้ชมก่อนไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการตีท้ายครัวครับรายการที่ไม่เข้าตามตรอกไม่ออกตามประตู
ใช่วันนี้เรามาบ้านนี้บ่อยแค่ไหนคุณ
เราเคยมาครั้งหนึ่งแล้วคือแขกรับเชิญคนนี้เป็นแขกรับเชิญที่ออกรายการตีท้ายครัวบ่อยมากแล้วก็เขาก็มีการอัปเดตชีวิตเขาอยู่เรื่อยๆแหละ
แต่ตอนนี้ฉันร้อนมากเลยทำไมต้องมายืนกลางแดดอย่างนี้
เดี๋ยวเราเข้าไปเลยไหม
เข้าไปไปไป
อ่ะไปไป
ฉันร้อน
เชิญเชิญครับคุณนายเชิญ
ขอบคุณค่ะตายฉันร้อนเสียงอะไรอ่ะ
ฮัลโหลหลุย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เฮ้ยคุณหลุยตัดหญ้าเหรอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
หลุยเฮ้ยเอาไม่เอานะเกรงใจนะ
เราเข้าไปเลยใช่ไหม
ไปเลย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 
ทำไมหลุยย่อส่วนนะ
อันนี้ต้องหลุยแน่ๆเพราะว่าดูจาก
ไม่ไม่ไม่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ทุกคน
สวัสดีครับหลุย
ฉันรู้แล้วว่าไม่ใช่หลุยเพราะหลุยเขาสูง
มันย่อไปเหรอ
หลุยโหลด
เมื่อกี้พูดน่าเกลียดเลยแบบมันยอดส่วนลง
โทษโทษ
หลุยโหลดหลุยโหลด
ผมว่าไม่ได้เหมือนพี่หลุยหรอกเหมือนแม่ผมเองเหมือนแม่ผมเองเปิดตรงไหนพี่หลุยก็ผมตรงนี้ที่ไหนแล้ว
แล้ววันนี้คุณมาทำอะไร
วันนี้ก็ขอมาแจมด้วยเพราะพี่หลุยนี่ถือว่าเป็นแบบไอดอลผม
ไอดอล
ใช่
สมัยยุคเราอะเนาะ
โอ้ยุคโอ้ยยุคเรา
ยุค
ยุค เก้าสิบ
ยุคเรา
คุณไม่คุณไม่ถึงเหรอคุณอยู่ไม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 ่ทัน เก้าสิบเหรอ
ทันทัน
ทันสิ
ตอนนั้นน่ะ
เดี๋ยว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 ครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีสวัสดี
ขอโทษนะขอโทษเขารบกวนพี่เปล่าไม่ได้รบกวนใช่ไหมเราไม่ได้ไปทำอะไรเขาใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เขาบอกตัดหญ้าอย่างเดียวตัดต้นไม้พอเราไม่ต้องไปคุยกับเขา
พี่โอ๋พี่โอ๋พักพี่โอ๋พัก
เราขอโทษนะแล้วเราไปขโมยเสื้อผมมา
อันนี้คือเสื้อหลุยจริงๆเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่สีใช่
ในในอัลบั้ม
มาก
warp boy สีมันจะสดๆแบบนี้ไงพี่อาร์ตใช่ไหมพี่หลุย
ใช่ครับ
สวัสดีครับหลุยครับ
พี่โบครับ
ภรรยาไม่อยู่วันนี้
วันนี้ไม่อยู่ครับ
เออ
ล่าเริง
ล่าเริงภรรยาไม่อยู่ภรรยาไม่อยู่
เดี๋ยวเราอยากจะให้คุณหลุยพาทัวร์บ้านนิดนึงเพราะว่าคราวที่แล้วที่เรามาบ้านหลุยอะยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผมตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จหรอก
นี่อยู่มานานอย่าง
คืออย่างน้อยความจริงแล้วเนี่ยผมว่ามันไม่มันไม่มีหรอกฮะที่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราก็จะแต่งเติมเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนไปทำไปเรื่อยๆ
แต่ตอนนี้คือเข้ามาอยู่แบบจริงจังแล้วใช่ไหม
เข้ามาอยู่แบบจริงจังแล้วครับ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราพาเราไปดู
อัปเดตได้ครับ
อ่าไปไป
ผมมาเข้าใจพี่หลุยเลยนะแอบคุยกันเมื่อกี้เพราะว่าผมอ่ะบ้านเพิ่งอยู่ได้ปีหนึ่งเข้าอยู่บ้านส่งบ้านในช่วงที่จะต้องจ่ายค่าก่อสร้างจ่ายค่า interior ซึ่งหนักมากพี่หลุยเป็นเหมือนกันไหมฮะ
อันนี้อันนี้ทรมานมากครับอันนี้ทรมานมากเพราะว่ามันจะเป็นอยู่มันก้ำกึ่งมันเหมือนกับว่ามันจะก้ำกึ่งอะครับว่าเพราะว่าโควิดเนี่ยก็คือแน่นอนทุกคนหยุดหยุดทำงานหยุดทำงานก็แปลว่าไม่มีเงินเข้าถ้ามันไม่มีเงินเข้าก็แสดงว่าใช้เงินเก็บเพราะแต่ว่าระหว่างเราแต่งบ้านอยู่เนี่ยเราก็ต้องผ่อนบ้านไปด้วยเพราะฉะนั้นมัน ครับผมแบบ
เจ็บปวดมาก
เจ็บปวด
จำได้เลยว่าตรงเนี้ยครั้งที่แล้วเรามาคือมีแต่ตรงนี้
ใช่ไม่มีข้างๆไม่มีข้างๆอะไรเลย
มาตอนนั้นมีตรงโซนนี้แล้ว
ไม่ใช่
มีแค่โต๊ะ
มีแค่แผ่นนี้
มีแค่โต๊ะ
มีแค่แผ่นนี้คุณ
ไม่ ไม่แปลกใจครับเพราะบ้านผมมาอยู่จริงสองเดือนผมยังไม่มีเก้าอี้นั่งโต๊ะกินข้าวเลยฮะเพราะมันไม่พอไปลงโต๊ะไปลงส่วนอื่นก่อน
อ่า
เข้าใจพี่หลุยเลย
ใช่
ไม่แต่ได้ยินว่าจริงๆบ้านนี้เนี่ยไม่ได้อยู่แค่สองคนไม่ได้อยู่แค่สามคนมีคุณแม่ มีลูกเขาเรียกลูก
ลูกชายเหรอ
เออซุกลูกอะแต่ผมไม่รู้ลูกชายลูกสาวนี่ผมไม่แน่ใจนะ
มีทั้งลูกชายและลูกสาวครับเพราะว่ามีชิวาว่าทั้งหมดตอนนี้หกตัวครับ
มีทั้งลูกชาย โอ้เอาหมาเหรอครับ
ครับผมชิวาว่าครับ
นึกว่าซุกลูกจริง
ยังยังไม่ได้ซุกลูกครับ
อะไรอ่ะคุณคุณไม่ไม่ใจเย็น
ไม่อยาก
พี่โอ
เนี่ยปีสองปีมันเนี้ยโอ้มือไวมาก
พี่โอกากันขึ้นเยอะ
หลายเทปแล้วพี่เจอมาหลายเทปแล้ว
เปิดเปิดบทนิดนึงนะเผื่อพี่โอจะเล่น
คือเห็นคนเปิดเห็นมีคนอะไรไม่ได้
ไม่ได้
มีคนอ่อน
ครับ
ฉันนึก
มีมีอยู่เทปหนึ่งเกรท วรินทรคุณเอื้อมมือออกไปอย่างนี้เลย
นี่ฉันก็เอื้อมเขามีเมียแล้วไงเราสนิทกันอ้าวลูกพูดถึงลูก
ได้ได้ครับได้ครับเชิญครับ
ชื่ออะไรนะเห็นบอกว่ามีชื่อด้วย
ตัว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 ล่าสุดก็เป็น Shadow ครับ
Shadow
เขาเป็นพันธุ์ลาบราดอร์แล้วก็โกลเด้นผสมครับ อ่า Shadow อยู่
นี่ Shadow อยู่นี่ฮะ
Shadow
โหดำเมี่ยมเลยอ่ะ
จ้า good boy
good boy ใหญ่สะใจ ไม่ดุใช่ไหมครับพี่หลุย
ไม่ดุครับไม่ดุครับรับประกันครับตัวนี้เขาไม่ไม่กัดไม่ขู่ไม่
เขาสวยงามมากเลยเนอะ
ใช่
กี่ขวบจ๊ะ
อ่ายังไม่ถึงขวบครับ
แต่อันนี้เห่อะไงเห่อะไง
ลูกใหม่
เพราะว่าลง ไอ จี บ่อยเห่อะยิ่งกว่าเมียอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่รูปคู่กับเมียน้อยกว่ารูปคู่กับชาโด
โหไม่น่าเชื่อเลยครับผม
คุณคุณมีชาโดแล้วคุณไม่อยากมีบุตรเป็นของตัวเองเหรอ
อยากมีครับอยากมีอยากมีครับ
แล้วมี plan ไหม
มี
หรือว่าปูพรม
คือตอนนี้วางเดี๋ยวก่อนปูพรมคืออะไรไม่ไม่มี
ผมอยากทราบเหมือนกันว่า
ปูพรมคืออะไร
เทคนิคการปูพรมคือไงฮะ
ปูพรมคือ
ไม่ต้องรอวางไข่ตก
ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อย
ๆทำไปแบบไม่คิดอะไร
อ๋อไม่ดิไม่ดิต้องคิดครับต้องคิดครับ ต้องยิงให้แม่นครับ
เขาก็ต้องอยากมีสิเขาถึงเตรียมห้องลูกเอาไว้แล้ว
ใช่ใช่ใช่อยากไปดู
เออเราขอไปดูหน่อยได้ไหมไปไป
อยากคุยเรื่องการปูพรมก่อนจังเลยชอบวิธีนี้
ไม่แล้วผมกำลัง
คุณแม่เคยถามเขาไหมครับว่าจะมีเมื่อไหร่
เคยค่ะเคยก็เดี๋ยวก็มาเอง
เดี๋ยวก็มาเอง
เขาเก่งอยู่ละ
เก่งเรื่องอะไรครับ
การปูพรมคุณแม่รู้จักการปูพรมไหมครับ
ใช่ครับเขาบอกว่า
Car for Cash
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ